เบสเครื่องครัวรีวิวโต๊ะอาหาร สาม เอ เราใช้สำหรับกินข้าวนะครับ ใช้ในร้านอาหารได้นะครับ แข็งแรงทนทานนะครับ ผมเป็นสแตนเลสเกรดสามศูนย์สี่ ตัวนี้เป็นแผ่นสแตนเลสหนา หนึ่งจุดศูนย์ มิลนะครับผม เป็นงานเชื่อมนะครับ ไม่ใช่งานประกอบนะครับ เราผลิตเองกับมือนะครับ น้ำหนักเบา คุณภาพแข็งแรงนะครับ ผม เราจะมาทดสอบกันนะครับ รับน้ำหนักได้หนึ่งร้อยกว่าโลนะครับ ผมน้ำหนักมาเกือบร้อยแล้วนั่งโชว์ให้ดูเลย ไม่เป็นไรนะครับ สบายมากตอนนี้ราคาย่อมเยานะครับ สามารถสั่งได้นะครับ ขาปรับนะครับ ปรับได้นะครับ ใช้งานง่ายนะครับ ยกขึ้นรถได้เลย ราคาถูกครับผมฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เพจ TikTok Facebook ไลน์ เบอร์โทรข้างล่างนี้เลยครับผม
ร้านเบสเครื่องครัวตั้งอยู่ที่ถนนรัตนโกสินทร์เชียงใหม่ สนใจสินค้าติดต่อสอบถามได้ที่ Facebook เบสเครื่องครัว ไลน์ แอด bestkitchen หรือโทร ศูนย์ แปด หก สี่ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หก เก้า ศูนย์ แปด หก สี่ สอง เก้า แปด หก เก้า แปด อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ